มาสิจ้าหนูซิน แหมหนูซินเนี่ยอยู่ที่มอก็ว่าสวยแล้วนะ มาอยู่ใกล้ๆเนี่ย ดูเซ็กซี่มากเลย
อาจารย์ดำก็เหมือนกันนะคะ ไม่คิดเลยว่า จะหุ่นดีขนาดนี้ ถึงว่าสาวๆในมอกรี๊ดกันตึมเลย แถมยังไม่พออะ ปากหวานอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าอย่างอื่นน่ะ จะหวานเหมือนปากหรือเปล่านะ
ที่ว่าปากหวานอ่ะ เคยชิมแล้วเหรอ
เดี๋ยวสิคะ ของแบบเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องข้อตกลงกันดีกว่านะ
ข้อตกลงอะไรกันอีกล่ะ เราก็ตกลงกันแล้วนี่
หนูก็แค่อยากมั่นใจว่าอาจารย์อะจะไม่หลอกหนู ว่าแต่คืนนี้อะถ้าหนูทำดี หนูไม่ขอคะแนนนะ หนูขอเกรดสี่เลยได้ไหม
มันจะไม่มีปัญหาอะไรล่ะ ถ้าเกิดว่าคืนนี้หนูสอบผ่าน เกรดสี่อ่ะ มันก็แค่ปลายปากกาของอาจารย์นี่เอง
เดี๋ยวสิคะ แล้วสาวๆของอาจารย์น่ะจะไม่ว่าหรอ
อย่าไปถามถึงพวกนั้นเลย บางคนอ่ะก็สอบตกบางคนอ่ะก็ออกไปแล้ว เรามาต่อกันเลยดีกว่า ใครวะ
เออ เพื่อนซินเองแหละซินชวนมา คืนเนี้ยจะได้สนุกกันหลายๆคนไง
เอ้าจริงเหรอแล้วทำไมไม่บอกกันก่อน ได้เดี๋ยวจารย์ไปเปิดตัวเอง
ไอ้หื่นไอ้อาจารย์สารเลว
มันคืออะไรกันวะซินหมายความว่าไงเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังกำลังล่อลวงเด็กมามีเซ็กด้วย เพื่อแลกกับเกรดแลกกับคะแนน แล้วถ่ายคลิปไว้แบล็กเมย์ค่ะทุกคน คนดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้เมียที่บ้านมาเห็นด้วยนะคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกมึงอ่ะ หยุดถ่ายอยู่นี้เลยนะอยากเจอข้อหาหมิ่นประมาทหรือไง
หมิ่นประมาทอย่างนั้นเหรอ เรามีทั้งผู้เสียหายพยานและหลักฐาน ที่อาจารย์สารเลวแบบมึงอ่ะถ่ายคลิปเอาไว้ โอ้โห นี่ในโทรศัพท์ยังมีคลิปของคนที่ตกเป็นเหยื่อของอาจารย์ที่แสร้งทำเป็นใจดีและโรคจิตขนาดนี้
มึงเอาโทรศัพท์กูคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะพวกมึงอยากได้อะไรฮะอยากได้คะแนนหรือว่าเกรดสี่ หรือว่าจะเอาวิชาไหนบอกกูมาได้เลยแต่กูอะ ไม่มีเวลามาไร้สาระกับเด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกมึง
<laughs> นิ่ม โทรหาตำรวจสิ
ได้
เป็นอะไรหรือเปล่านิ่ม
ซิน คือ ฉันท้องอ่ะ
ฮะ แกท้อง ท้องกับใคร
แกอย่าไปบอกใครนะ ฉันท้องกับ อาจารย์ดำ
อาจารย์ดำ นี่แกอย่าบอกนะว่าแกกับอาจารย์ดำมาแอบคบกัน
แกอย่าพูดดังสิ เดี๋ยวใครมาได้ยินเข้าอ่ะ เขาก็จะเป็นเรื่องกันอีก มันไม่ใช่แบบนั้นนะซิน คือ ฉันพลาดอ่ะ ฉันหลงเชื่อเขา เขาบอกว่า จะให้เกรดดีๆกับฉันจะให้คะแนนดีๆกับฉัน โดยการที่ฉันจะต้องแลกกับอะไรบางอย่าง แก เขาถ่ายคลิปฉันไว้ด้วย แล้วพอฉันท้องอ่ะ เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรฉันเลยอ่ะ เขาบอกให้ฉันเอาเด็กออกด้วยนะแก
โหไออาจารย์ดำนี่มันเลวจริง ไม่เป็นไรนะนิ่ม
ยังไม่ใช่แค่นี้นะ มันอะยังทำแบบเนี้ยกับนักศึกษาหลายๆคนในมอเลยนะแก แกจำไอพิมพ์ได้ปะที่มันลาออกไปอะ
เออเออ
แล้วหลังจากนั้นอะแล้วไม่กลับมาเรียนอีกเลย ก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละ
สารเลวจริงๆไอ้ผู้ชายคนนี้ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะช่วยเธอเอง ฮัลโหลหมิง มีเรื่องให้มึงช่วยว่ะ
ว่าเด็กเวรเอ้ยมึงคิดว่ากูจะกลัวมึงไง
มึงจะหนีไปไหน คราวเนี้ย มึงไม่รอดแน่
เฮ้ยปล่อยกู
อีกเดี๋ยวตำรวจก็คงจะมาถึงแล้วล่ะ ไอ้ชั่ว ที่ชีวิตกูเป็นแบบเนี้ยมันก็เพราะมึง มึงมาทำลายชีวิตกู
กูทำร้ายชีวิตมึงเหรอ ถ้าเกิดว่ากูเสนอแล้วมึงไม่สนองอ่ะกูจะไปทำอะไรได้ มึงอ่ะคิดจะหาทางลัดกูก็จัดให้มึงสมใจแล้วไง
ยังปากดีอีกนะมึงอ่ะ
เฮ้ยปล่อยกู ปล่อยกูด้วย เฮ้ยปล่อยกูด้วย ปล่อย ปล่อย
ปล่อยให้คนชั่วๆแบบมันอะ ไปชดใช้กรรมในตารางเหอะ
ไม่เป็นไรนะไอ้นิ่ม อย่างน้อยอ่ะ แกก็ช่วยคนได้อีกมาก แกลองคิดดูสิ ถ้าวันนี้เราไม่กล้าออกมาเปิดโปงมัน ไม่กล้าพูดถึงมัน จะต้องมีกี่คนอ่ะที่จะต้องเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้
ชีวิตคนเราอ่ะมันผิดพลาดกันได้เว้ยแต่เรื่องที่ผ่านมาแล้วอ่ะ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรมันได้ อย่าเอาเรื่องอดีตที่ผิดพลั้งอ่ะมาขีดชีวิตของตัวเองนะ จำไว้เป็นบทเรียนนะ
ขอบคุณพวกแกมากเลยนะ
อืม